ชาวสิงห์เก่งอยู่แล้ว แม้จะมีดาวเสาร์คือดาวแห่งอุปสรรคปัญหา เล็งลัคนา แถมดาวราหู ดาวแห่งหุ้นส่วนที่คอยมาช่วยเหลือการงาน ก็ดันจะย้ายเข้าภพมรณะอีก แต่คุณมีดาวพฤหัสสถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญ เป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ คุณจึงยังมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน และถ้าคุณไม่ย่อท้อไปเสียก่อน คุณก็จะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าถึงขีดสุด แม้จะเต็มไปด้วยความขรุขระก็ตามค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนค่ะ
คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆนะคะ เป็นการทำนายโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการทำนายการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการทำนายไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจง ถ้าคุณต้องการดูดวงเฉพาะเจาะจงเฉพาะตัวคุณ แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เกดรับดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดค่าครูสามารถเข้ามาถามกันได้ที่ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนี้แหละค่ะ สำหรับการดูดวงประจำครึ่งปีแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ตามดูดาวเล็กๆนะคะ เนื่องจากว่ามันจะละเอียดเกินไป มันจะใช้เวลาเยอะมาก ครึ่งปีนี้เราจะใช้ภาพรวมมากกว่า โดยใช้ดาวใหญ่ๆในการทำนายดวงค่ะ ส่วนดาวเล็กๆรายละเอียดเนี่ยจะทำเอาไว้แยกเป็นดวงประจำเดือน ซึ่งก็ทำเอาไว้ให้ทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็จะโพสต์ให้ดูการล่วงหน้าก่อนจะถึงเดือนนั้นๆด้วย สามารถไปติดตามรายละเอียดในแต่ละเดือนได้ สำหรับดวงประจำครึ่งปีจะเป็นภาพรวมของชีวิตการงานการเงินของคุณ ว่ามีจุดไหนดีจุดไหนเด่น มีจุดไหนที่ต้องระมัดระวังบ้างค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงดาวกันเลยค่ะ ชาวสิงห์ลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้นะคะ และฝั่งตรงข้ามของคุณก็มีดาวพระเสาร์สถิตอยู่ค่ะ ในราศีกุม ดาวพระเสาร์เป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริ แปลว่าอุปสรรคปัญหา หรือว่าคู่แข่งศัตรู คู่แข่งทางการค้า คู่แข่งที่เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะ ถือว่าคุณอาจจะมีศัตรูรอบด้าน มีความขลุกขลักขลุกขลักในการทำงาน ในการใช้ชีวิต ต้องอดทนหน่อยนะคะ ส่วนด้านดาวดีก็คือดาวพระพฤหัส ดาวสุภเคราะห์ใหญ่ ดาวบุญ มาสถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดี ภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรืองค่ะ ราศีเมษเรียกว่าเป็นภพเรือนสุภะ นั่นแปลว่าถึงแม้คุณจะมีอุปสรรคปัญหา แต่ก็ยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ไม่ให้คุณจะต้องเหนื่อยจนเกินไป ผู้ใหญ่ยังเอื้อเอ็นดูคุณดี ยังสามารถที่จะให้คุณพึ่งพาอาศัยได้บ้างค่ะ ดาวดวงนี้สถิตรวมกันกับดาวพระราหูในช่วงตั้งแต่กรกฎาคมสิงหากันยาไปจนถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวพระราหูเป็นดาวแห่งหุ้นส่วน จริงๆเป็นดาวความรักด้วย แต่ว่าในคลิปนี้เราพูดถึงการงานการเงินล้วนๆ จึงยังไม่ได้พูดถึงความรักนะคะ ก็เอาเป็นว่าในเรื่องของหุ้นส่วนยังมีหุ้นส่วนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่ ยังมีผู้ใหญ่ที่คอยอุปถัมภ์ ถึงแม้ว่าจะเจอเจออุปสรรคปัญหาก็ตาม ก็ยังสามารถเอาตัวรอดไปได้ คุณจะต้องมาเหนื่อยนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมตัวดีๆ เพื่อรอรับกับการเปลี่ยนแปลงในช่วงที่ดาวพระราหูย้ายออกไป ดาวพระราหูจะย้ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ย้ายมาอยู่ที่ราศีมีน ใครก็ตามที่หวังพึ่งหุ้นส่วน หรือว่าคนที่คอยมาช่วยเหลือทางด้านการงาน ที่ออกเป็นแนวเพื่อนร่วมงานเนี่ยจะลดน้อยลงนะคะ หุ้นส่วนจะไปไกล หรือว่าไม่ได้มีศักยภาพมากพอที่จะช่วยเหลือคุณได้ ตัวช่วยเริ่มลดน้อยลงไปหนึ่ง แต่ว่าตัวช่วยที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นเจ้านายยังอยู่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเจ้านาย แต่คุณมีผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการใหญ่สุดแล้ว แต่คุณก็ต้องมีคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่คุณจะคอยไปขอคำปรึกษาเนี่ย ถือว่าพวกท่านยังดีอยู่ แล้วก็ยังคอยเอื้อเอ็นดู แล้วก็ให้กำลังใจคุณอย่างสม่ำเสมอค่ะ แต่ว่าคุณก็ต้องสู้แก้ไขฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาด้วยตัวของคุณเองซะเป็นส่วนใหญ่ แต่ได้รับคำปรึกษาจากผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยได้รับแน่นอนนะคะ ดาวผู้ใหญ่ดวงนี้เนี่ยมาอยู่ในภพเรือนสุภะก็ยังเป็นดาวแห่ง การริเริ่มอะไรใหม่ๆด้วย มีเกณฑ์ที่จะริเริ่มการงานใหม่ๆนะคะ มีไอเดียใหม่ๆ ไอเดียดีๆ ในการริเริ่มงาน และใครก็ตามที่ทำงานที่มุ่งเน้นไปในเรื่องที่เกี่ยวกับดาวมฤตยู หรือเกี่ยวกับดาวศุภะ คุณจะมีความโดดเด่นด้วย งานที่จะโดดเด่นสำหรับชาวสิงห์ในช่วงครึ่งปีหลังของปี หกหก นี้นะคะ เนื่องจากคุณมีดาวมฤตยูมาอยู่ในภพเรือนการงานค่ะ ก็คือการงานที่เกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ เทคโนโลยีใหม่ๆ สื่ออะไรก็ตามที่ต้องใช้แอปพลิเคชัน ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วยในการทำงานเยอะๆ จะยิ่งทำให้คุณโดดเด่น หรือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศก็ได้ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวการต่างประเทศมาสถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง งานที่เกี่ยวกับการต่างประเทศก็จะเจริญรุ่งเรืองดี หรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะคะ งานเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณรุ่งเรืองค่ะ แล้วก็ดาวพฤหัสเป็นดาวมรณะนะคะ ดังนั้นงานที่เกี่ยวกับพวกโรงพยาบาล การซ่อมแซมรักษา งานพวกประกันชีวิตประกันวินาศภัย งานขนส่ง โลจิสติก Import Export พวกนี้จะโดดเด่นดี ใครก็ตามที่ทำงานด้านนี้อยู่ก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ชีวิตการงานของคุณยังไปได้เรื่อยๆ แม้จะมีอุปสรรคเยอะอยู่บ้าง แต่ก็เอาตัวรอดได้ ส่วนใครที่ทำงานไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเหล่านี้เลย คุณก็ประคับประคองตัวไป หรือบางทีอาจจะมองหาหนทางที่จะเปลี่ยนแปลงการงานให้ได้มีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยมากขึ้น มีสื่อโซเชียลออนไลน์ให้มาช่วยมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นบางทีคุณอาจจะมีร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านนะคะ ขายของเปิดหน้าร้าน แต่ว่าในช่วงปีนี้เนี่ยมันโดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง และเรื่องของสื่อออนไลน์ ดังนั้นคุณก็ต้องมองไปในเรื่องของการขายอาหารแบบ Delivery ให้มากขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดินทางให้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ขายอาหาร แต่มีขนส่งมาร่วมด้วยแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้คุณเข้าตรงกับการที่ดาวมฤตยู แล้วก็ดาวพระพฤหัสเนี่ยเขาสถิตอยู่ในภพเรือนแบบนี้ มันก็จะเป็นตัวช่วยคุณได้ค่ะ ลองหาวิธีคิดพลิกแพลงดูนะคะ ว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้การงานของคุณมีสิ่งเหล่านี้ที่บอกไปว่ามันจะทำให้คุณโดดเด่นเนี่ยเอามาร่วมเอามาช่วยในการทำงานนะคะ บางคนอาจจะ งานเนี่ยไม่ได้เกี่ยวเลย แต่ว่าคุณสามารถนะคะใช้สื่อโซเชียลออนไลน์มาทำการตลาดอ่าแทนที่เมื่อก่อนเคยโปรโมทเคยโฆษณาผ่านสื่อสิ่งพิมพ์สมมุติอันนี้สมมุตินะคะทีนี้คุณก็เปลี่ยนและเปลี่ยนมาเป็นการโฆษณาสู่ทางออนไลน์ดู อันนี้ก็ถือว่าคุณใช้นวัตกรรมใหม่ๆใช้เทคโนโลยีและสื่อโซเชียลออนไลน์มาช่วยทำงาน มันก็จะเป็นตัวช่วยอีกแรงหนึ่งค่ะ คือคุณอาจจะหวังพึ่งคนอื่นๆรอบข้างไม่ได้ แต่เจ้านายดีนะคะ หรือว่าคนอุปถัมภ์คุณเนี่ยยังถือว่ายังให้การสนับสนุนคุณอยู่นะ แต่อุปสรรครอบด้านมันเยอะ ดังนั้นพยายามผันเปลี่ยนการงานตัวเองนะคะ ไปสู่ในจุดที่มันจะตรงกับทรงดวงให้มากที่สุด มันก็จะเอาตัวรอดไปได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่จริงๆไม่ค่อยห่วงชาวสิงห์เท่าไหร่นะ โดยเฉพาะชาวสิงห์ที่เป็นชาวสิงห์อันแท้จริงเลย สิงห์เพียวๆเลยเนี่ยไม่ค่อยย่อท้อหรอกค่ะ ส่วนใหญ่ปัญหามาอุปสรรคมาศัตรูมาก็พร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยอยู่แล้วค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่ค่ะ บอกแล้วว่าชาวสิงห์นะเก่งแล้วก็สู้ไม่ถอยพร้อมที่จะลุยแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่เข้ามา ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่อัศวินถือดาบ นี่คือคนที่กัดฟันฝ่าฟันปัญหา พร้อมลุยพร้อมสู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคค่ะไพ่ที่มาติดตัวคือไพ่ของโอกาสดีๆ ดังนั้นมีโอกาสดีๆในการริเริ่มงานใหม่ๆ และไพ่ใบนี้ซึ่งเป็นไพ่ Wheel of Fortune เนี้ยยังแปลว่าสื่อโซเชียลออนไลน์ แปลว่าการเดินทางและการต่างประเทศได้ด้วย อย่างที่เกริ่นไปในช่วงดวงดาวนะคะ ว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ออนไลน์ นวัตกรรมใหม่ๆ การเดินทางการต่างประเทศเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตการงานของคุณเนี่ยมันราบรื่นขึ้น เพราะว่ามันถูกโฉลกกับคุณกับดวงของคุณในช่วงครึ่งปีหลังของปี หกหก นี้ ดังนั้นพยายามเอาตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงการงานของตัวเองไปสู่ในจุดเหล่านี้เอาไว้ ใครก็ตามที่อยากจะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ พยายามผลักดันตัวเองเพื่อจะไปให้ได้นะคะ เพื่อไปตั้งรกรากหรือไปสร้างงานสร้างรายได้ที่ต่างประเทศอันนี้ก็ดีนะคะ ลองดูนะ ลองพยายามดูมันอาจจะไม่ได้อะไรมาโดยง่าย เพราะว่าถ้าคุณได้ไปโดยง่าย คุณควรจะได้ไปก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่ตอนที่ดาวพระเสาร์ยังไม่เข้ามาเล็งดวงชะตา แต่ตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกหกเนี่ย ดาวพระเสาร์เข้ามาแล้ว ได้อะไรมันก็ได้ยากหน่อย แต่ถ้าสิ่งที่คุณทำมันถูกโฉลกกับดวง มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้ง่ายขึ้น ก็ลองพยายามดู แต่ถ้าใครไม่ได้อยากจะไปตั้งรกรากที่ต่างประเทศ คุณก็อยู่ประเทศไทยของคุณนี่แหละค่ะ แต่ว่าหมั่นหาอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่บอกไปเนี่ยนะคะ ทำไงองค์กรต่างชาติ หาลูกค้าที่เป็นชาวต่างประเทศเยอะๆนะ โฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ โฆษณาสินค้าและบริการของคุณนะคะ นะ ผ่านสื่อออนไลน์ทำ marketing ออนไลน์บ่อยๆ พวกนี้จะทำให้คุณโดดเด่น ยังไงคุณก็ยังได้ไพ่ของคนเก่ง ราชินีถือไม้เท้า นี่คือคนที่แก้ไขปัญหา จัดการปัญหาการงานได้เป็นอย่างดี จัดลำดับการงานได้เป็นอย่างดี ไม่ได้ดูว่าคุณจะยุ่งเหยิง ไม่ได้ดูว่าอะไรจะเกินความสามารถคุณเลย แล้วคุณก็พร้อมลุยพร้อมสู้ ถือว่าอุปสรรคปัญหาที่เข้ามานั้นเนี่ยมันเป็น challenge ของคุณ มันเป็นความท้าทายของคุณ ที่คุณก็จะต้องแก้ไขฝ่าฟันมันไปให้ได้ด้านคนรอบข้างยังดีที่ได้เจ้านายดี เจ้านายมองว่าคุณทำงานเก่ง แล้วก็พร้อมจะสนับสนุน แต่เผอิญว่าเจ้านายดันได้ไพ่เล็กไปสักหน่อยก็คือไพ่หนึ่งไม้เท้า นั่นแปลว่าเขาอาจจะไม่ได้ power ไม่ได้มี power ไม่ได้มีพละกำลังมากพอที่จะผลักดันให้คุณแก้ไขปัญหาอะไรทุกอย่างไปได้โดยง่ายโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ส่วนใหญ่แล้วก็คือคุณต้องพร้อมสู้พร้อมลุยไปก่อน แต่ถ้าต้องการที่ปรึกษา ต้องการแรงเชียร์แรงใจแรงสนับสนุน คุณก็วิ่งเข้าหาเจ้านายได้ เจ้านายพร้อมสนับสนุนให้กำลังใจเต็มที่ ถ้าคุณไม่มีเจ้านายนะคะ คุณอาจจะมีผู้ใหญ่ที่คุณ เอ่อ นับถือเป็นร่มโพร่มไทรให้กับคุณ ก็สามารถที่จะหันไปพึ่งพวกท่านได้ หรือคุณก็ต้องมีลูกค้า ลูกค้ายังเป็นกำลังใจที่ดีให้กับคุณ ลูกค้ารู้ว่าการงานของคุณไม่ง่าย การที่จะทำสินค้าและบริการออกมาให้ดี สมใจลูกค้านั้นเขาก็รู้ว่าคุณพยายามเยอะ เขาก็จะยังอยู่เคียงข้างคุณนะคะ ลูกค้าจะไม่ไปไหน คุณจะมีลูกค้าขาประจำที่เหนียวแน่นกับคุณ แต่ก็จะมีลูกค้าขาจรบางคนเหมือนกันที่อาจจะมามาแล้วไปนะคะ ไม่เป็นไรช่างเขา แต่ใครที่เป็นลูกค้าขาประจำเนี่ยคุณจะต้องเก็บเขาไว้ พวกเขาไว้ให้เหนียวแน่นเลย เพราะลูกค้าเหล่านี้แหละจะเป็นแรงกายแรงใจให้กับคุณได้ดีมาก ด้านคนรอบข้างนะคะ เพื่อนร่วมงานยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังทำงานไม่ค่อย smooth มีความกระท่อนกระแท่น มีความลักกระปิดลักกระเปิด บางทีก็ทำงานร่วมกันได้ดี บางทีก็มีปัญหา โดยเฉพาะเรื่องของหุ้นส่วนด้วย ถ้าใครมีหุ้นส่วนนะคะ ในช่วงหลังจากที่ดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ภพมรณะตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ย หุ้นส่วนก็อาจจะถอนตัวออกไป หรือว่าถึงอยู่ก็เหมือนไม่อยู่ อยู่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยงานอะไรเท่าไหร่นะคะ ทำให้คุณจะต้องเหนื่อยเยอะ อันนี้สำหรับคุณมีหุ้นส่วน ถ้าไม่มีอยู่แล้วก็โอเค ก็ไปมองในเรื่องของเพื่อนร่วมงานที่อาจจะทำงานไม่ค่อยเข้าขากันเท่าไหร่ ต้องอดทนเยอะแต่ได้ลูกน้องดี อ่า ถ้าพูดถึงดวงดาวเนี่ย ดาวลูกน้องของคุณก็คือดาวปุตตะ ดาวพฤหัสเนี่ยสถิตอยู่ที่ภพเรือนแห่งความเจริญ ดังนั้นถือว่าคุณมีลูกน้องที่คอยแบ่งเบาภาระให้กับคุณได้ แม้จะมีอุปสรรคปัญหาที่ต้องลุย แต่ลูกน้องก็พร้อมลุยไปกับคุณ แต่เผอิญว่าลูกน้องก็ได้ไพ่เด็กอีกแล้วนะคะ นั่นแปลว่าลูกน้องเนี่ยเขาไม่ถึงขั้นจะทำงานแทนคุณได้นะ แต่ขอให้คุณสั่งงานเถอะ สั่งงานอย่างละเอียด สั่งงานอย่างมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล ลูกน้องเขาก็พร้อมที่จะดำเนินตามคำสั่งของคุณอยู่แล้วนะคะ เพียงว่า เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ถึงขั้นที่จะเป็นมือซ้ายมือขวาให้กับคุณได้เท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องของการเงินไพ่รายรับยังถือเป็นไพ่ที่ดีแม้จะดูไม่ได้อู้ฟู่เลย คือไพ่สี่เหรียญนะคะ คุณมีความต้องการจะเก็บเงินให้ได้เป็นกอบเป็นกำ อาจจะมีเป้าหมายว่าอยากจะเก็บเงินเพื่อจะไปทำอะไรบางอย่าง เก็บเงินเพื่อซื้อบ้านซื้อรถ ซื้ออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของใหญ่ๆ หรือบางคนอาจจะเก็บเงินเพื่อแพลนไว้วัยเกษียณแล้วเลยก็ได้นะคะ มีภาพของเป้าเป้าหมายการเงินที่คุณต้องการจะได้ในช่วงสิ้นปีเนี่ยมีเป้านั้นอยู่แล้วก็พยายามเก็บเงินนะคะ ดูว่าคุณไม่ค่อยอยากจะใช้เงินเท่าไหร่ แล้วก็ค่อนข้างจะประหยัดค่อนข้างจะรัดเข็มขัด ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี แต่ในตำแหน่งของรายจ่าย มันก็มีรายจ่ายเข้ามาให้คุณจะต้องกังวลใจอยู่เนืองๆเหมือนกันนะคะ ไพ่มีภาพของการต้องใช้จ่ายออกไป แต่จริงๆไพ่ห้าเหรียญเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณไม่มีเงินนะแต่มันแปลว่ามันมีเงินแต่ไม่ใช้หรือใช้ไม่ได้ ทำตัวเป็นยาจก เนี่ยเงินก็มีอยู่ตรงนี้นะคะ ในกระจกตรงนี้ แต่ว่าตัวคุณอยู่ข้างนอก แต่เงินตรงนี้คือเงินของคุณ ดังนั้นด้วยความที่คุณอยากเก็บเงินไง คุณก็เลยอาจจะเอาเงินไปฝากไว้ในรูปแบบต่างๆ ที่มันถอนออกมาได้ยาก เพราะว่าคุณมีเป้าหมายที่คุณจะต้องเก็บเงิน คุณก็รีบเอาไปฝากเอาไว้ก่อนนะคะ อย่างเช่นเอาไปลงทุนอะไรบางอย่างที่ต้องเป็นการลงทุนระยะยาวบ้างละ ฝากประจำแบบยาวๆบ้างละ ก็เลยทำให้มีเงินก็เหมือนไม่มี คุณก็เลยจำเป็นจะต้องประหยัด ซึ่งจริงๆมันก็ตรงตามเป้าหมายของคุณอยู่แล้ว เพราะคุณต้องการประหยัดอยู่แล้ว คุณก็เลยทำตัวเหมือนไม่ได้มีเงินอู้ฟู่นะคะ มันจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเข้ามา แต่ถ้าคุณคุณเอาเงินไปแอบไปซ่อนไปเก็บเอาไว้ในที่ที่มันถอนออกมายากๆเนี่ย รายจ่ายจุกจิกบางอย่าง คุณก็มองว่าก็ไม่ต้องจ่ายมันก็ช่างมัน ก็ปล่อยให้มันของข้าวของบางอย่างมันอาจจะเสียหายแต่ยังถือว่าใช้การได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นรถ รถมันเก่าต้องซ่อม แต่มันก็ยังใช้การได้อ่ะถ้าคุณไม่เอาเงินไปเก็บไว้ในรูปแบบของการลงทุนอะไรบางอย่างที่มันอาจจะยังเอากลับคืนมาไม่ได้เนี่ย คุณก็มีเงินซื้อรถใหม่อะแต่ว่ามันยังไม่มีไง เพราะยังไม่อยากเอาออกมา คุณก็เลยอ่ะงั้นก็ซ่อมไปก็ไม่เป็นไร มันอาจจะยังไม่ได้ของใหม่แต่มันใช้การได้ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ มันจะเป็นรูปแบบนี้ คือไม่ได้มองว่าคุณไม่มีเงิน เพราะคุณเก็บเงินเก่ง แต่ว่าคุณจะมีเรื่องจุกจิกให้ต้องใช้จ่าย แล้วคุณก็จะใช้จ่ายมันอย่างประหยัดนะคะ ด้านโชคลาภยังไม่ได้มีเกณฑ์มีโชคลาภที่โดดเด่น ไพ่โชคลาภคือยังเป็นไพ่เสียอยู่เลย ไพ่อึมครึม ก็เลยคิดว่าไม่ต้องไปหวังโชคลาภมันดีกว่าค่ะ หวังการเงินที่ได้จากการทำงานดีกว่า ไพ่สรุปยังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ยังเป็นไพ่เดอะสตาร์ นี่คือไพ่ของคนที่แม้นจะไม่ได้ร่ำรวยอู้ฟู่ แต่ชีวิตอยู่ในวิถีชีวิตที่กลางๆนะคะ ไม่ได้ดูว่ากราฟชีวิตคุณจะตกต่ำอะไร แต่มันก็ไม่ได้สูง มันจะสูงค่อนข้างยากแหละ อันนี้คุณต้องทำใจ คุณมีดาวพระเสาร์เล็งดวงชะตาคุณอยู่นะ ถ้าจะพูดให้มันเวอร์ว่าโอ้โหกราฟชีวิตคุณพุ่งถึงขีดสุดเนี่ย มัน มันก็เกินไป และดาวพระเสาร์เราจะเอาเขาไปไว้ไหนนะคะ เขาก็สามสิบกว่าปีเขามาทีนึงอะค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็ให้เขาออกแรงหน่อย ดังนั้นคุณอาจจะยังอู้ฟู่ไม่ได้จากการที่ดาวพระเสาร์เล็งดวงชะตา แต่ว่าถือว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนจนเกินไป ถ้าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงได้ก็สบายๆนะคะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ มีนิยายเสียงของเกดนะคะ อ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ